ธิปติสัมปติ กาตัญชลีอัน ทิวาลังคยาจาทา สันติทาสันตา พระราชากาจาติกา เวเสสุธัมมัง อนุกัมปิมังปะชัง ท้าวสหัมบดีพรหม เป็นบรมในพรหมา ทรงฤทธิศักดา กว่าบริษัททุกหมู่พรหม น้อมมานมัสการ ประดิษฐานในที่สมควรแล้วจึงบังคม ช่วยบาทพระสัมมา ขอพรอันประเสริฐ กาลเลิศมโหฬาร โปรดจากในโลกา กิเลสน้อยก็ยังมี ขอองค์พระจอมพระ สุธรรมา อันโลกี โปรดปวงประชานี้ ท่านจงโปรดแสดงธรรม นิมนต์ท่านเจ้าขา ผู้ปรีชาอันเลิศล้ำ โปรดแสดงพระสัทธรรม เทศนาและวาที เพื่อให้สำเร็จผล แด่ปว งชนบันดาลนี้ สู่สุขเกษมศรี สมดังเกตนาเทอญ นิมนต์ท่านเจ้าค่ะ
สิริสุขพมัสดุพระพุทธศาสนายุคการนับจำเดิมเริ่มตั้งแต่ดับขันธปรินิพพาน แห่งองค์พระบรมศาสดาจารย์สัมมาสัมพุทธ